ทุกท่านวันนี้เราก็มาวิเคราะห์ Skibidi Toilet หกสิบแปด part หนึ่ง ว้าวยังไม่ได้โลโก้มาดูกันเลย อ๋อ โอ้ย เหมือนบ้านในสนามรบเลยเหรอ เฮ้ยดูปิดแล้ว เฮ้ย จีแมนตัวปลอมจีลีจีแมนอ้า เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยจีแมน อ้าถึงเรื่องกับเวลาโอ้ยเฮ้ยมันมีพลังถอดหัวได้ด้วย เฮ้ย มีพลังถอดหัวได้ด้วยโอ้ลูกมันอ้าวหัวข้างเลยก็ถอดได้เหรอ เฮ้ยอยากตึงอ่ะดีเว้ย เฮ้ยโดนลำแสงเข้าไป ไอ้ตอนนี้มันร้อนเลยอ่ะ อยากตึงสมซื่อใจท่านทีวีเว้ย ไอ้พาราไซ ควบคุมไม่ได้มันควบคุมไม่ได้ ด้วย เอ๊ะจีเวตัวปลอมไว้บัตซอจีเวไทยแลนด์เฮ้ยนี่มันเหมือนในภาพ spoil เลย เฮ้ยมันยิ้มอะไร เฮ้ยมันยิ้มอะไรกันอยู่นะเอ้ยอะไรอะดาบมาแต่ไหน มันถอดแขนถอดขาได้ด้วยเหรอ โอ้นี่มันสุดยอดระหว่างไททันเลยจริง เฮ้ย Skibidi Toilet อุ้ยร้านทีวีแมน เขาเปิดไม่ได้เหรอ ดูก่อนอะไรอ่ะ เฮ้ย อยากดูต่อแล้วเรามาวิเคราะห์กันต่อเถอะ เปิดสามามันก็จะเป็นสหาดน้ำพุ แล้วตรงนี้ก็คือร้านมันก็เป็นแบบอยู่แล้วนี่คือเราเขาเวลาที่อยู่ในฐาน แล้วก็ก็วิ่งหนีกระจัดกระจายจะแล้วก็ประตูก็ปิดลงไป นะ ตรงนี้ก็มีจีแมน Toilet มาตรงนี้นะครับ แล้วก็ Titan Cameraman ก็มาบังไว้ แล้วก็ฟันดาบแล้วก็ยิงปืนใส่นะครับ แล้วก็ จีแมนก็ยิงเลเซอร์ใส่นะครับ แล้วจีแมนก็เออครับแล้วก็ Titan ที วี Man ก็ ถอดหัวออกมานะครับ มาใส่ แล้วก็ก็มีไอ้พวก Skibidi Toilet ตรงนี้มามากวนตีนนะครับ กวนตีนไททันทีวี แล้วแล้วก็ Titan ที วี Man ก็ถอดตรงนี้ออกมาแล้วก็ แล้วก็วีจีแมนมายิงระเบิดใส่นะครับ จีแมนเหมือนว่าคุณตายแท้ๆ แล้วจีแมนก็ตายไป แล้วจีแมนตัวปลอมบอกว่าอ้ายลำแสงไม่ขาดดวงตา จีแมนก็ทนไม่ไหวซะด้วย แล้วก็ไอ้พวกเออ คิวที่ทอยเล็ตที่โดนเผาไปก็ ร้องเห็นร้องไห้แล้วก็มีหัวหัวนึงก็มา
เอาไปดิ เอามาเก็บ
แล้วก็ทีวีแมนก็เอาหัวลูกสองมา ว่า เออนั่นแหละแล้วจีแมนก็ตายลงไป แล้วก็ตัดคอมันไว้ครับ แล้วก็มีพาราไซต์มาควบคุม แล้วก็ไฟช็อตอ่ะ แล้วก็วิจีแมนก็โดนจับตัวไปนะครับ และ วิจีแมนเขาก็จะทำหน้าซึ้งๆอยู่นะ วิจีแมนก็ปาดเหนื่อยใช่นะครับ วิจีแมนก็ยิ้มออกมา และในทันทีวีแมนก็ ยิ้ม ด้วยเข้าใจ แล้วก็ ทีวี ก็ฟันจะด้านหลังครับ ทีวีว่า เฮียอะไรเนี่ยกูมากับบ้านก่อนนะลุงเหนื่อยแล้ว แล้วลุงก็โดนแทงหน้าลงไป เก็บอาหารอวสานจีแมน แล้วไททันคาเมล่ามันก็กดไลค์ให้ แล้ว แล้วก็ ไททันทีวี แล้วก็มีสกิปปี้ทอยอีกตัวหนึ่งอะแล้วก็มีใครปริศนามาหยิบนะแล้วก็ ปรากฏว่าเขาก็คือลาสทีวีเว้ยแล้วก็มีเฮลิคอปเตอร์มา มีด้วยนะ แล้วเขาบอกว่าเออเขาเป็นฐานทัพกันไหมเน่ะ เขาบอกว่าไม่อะจะไม่อยากเข้าไปฐานทัพเขาเข้าไม่ได้แล้วก็ดูในหน้าจอเขาบอกว่าให้เขาไปดูในหน้าจอดิ แล้วตากล้องก็เข้าไป หน้าจอดูถัดไป พาร์ทสาม